คุณคะ ผู้หญิงคนนี้เขียนคำว่าช่วยด้วยไว้ที่เท้าค่ะ
แกจะทำอะไรของแกอยากโดนงั้นเหรอ ฉันบอกแกกี่ครั้งแล้วลูกหมูโดนสักทีดีมั้งฮะ
คุณคะ ที่นี่มีกล้องวงจรปิด ระวังด้วยค่ะ
มันนี่
เออขอโทษนะครับ ขออนุญาตนะครับ ผมขออนุญาตตรวจค้นนะครับ
ทำไมต้องตรวจ
ต้องตรวจสิครับ ก็สัญญาณเตือนมันดัง คุณขโมยของทางร้าน ขอเชิญไปโรงพักด้วยครับ
อะไร ฉันไม่ได้ขโมยนะฉันยังไม่รู้เลยว่ากระเป๋านี้มันอยู่ที่ฉันได้ไง
ไม่เป็นไรแล้วนะคะคุณ
อ๋อที่แท้แกก็เป็นคนวางแผนนี่เอง งั้นฉันขอดูกล้องวงจรปิดที่ร้านนี้หน่อยสิ เร็วๆพาฉันไปดูกล้องวงจรปิดอยู่นี้
เออได้ครับ ทางนี้ครับ
ไม่ต้องกลัวนะคะ เดี๋ยวพวกเราจะช่วยคุณเอง
ฉันบอกแล้วว่าฉันไม่ได้ขโมย แล้วจะจับฉันข้อหาอะไรล่ะ ฉันจะบอกอะไรให้นะ ว่าคนที่จะโดนจับ คือพวกเธอสองคนมากกว่า
พวกเราจะโดนจับข้อหาอะไรครับ
ก็ข้อหา ดูหมิ่นเจ้าพนักงานไงล่ะ หมวด รีบมาหาผมหน่อย ได้ เดี๋ยวผมส่ง location ไปให้ ลูกหมู ลูกหมู ลูกหมู
คุณคะ ออกมาได้แล้วค่ะ คุณไม่ต้องกลัวนะคะ ยังไงพวกฉันก็จะช่วยคุณให้ได้ค่ะ
ค่ะ
เอ่อ คุณครับ เขาเป็นตำรวจ แล้วเขาจะมาทำร้ายคุณทำไมหรอครับ
เขาเป็นแฟนฉันค่ะ
โถ่เว้ย ทำไมถึงทำงานชักช้ากันแบบนี้
คุณคะ พักกินผลไม้ก่อนดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ ให้ฉันป้อนให้ไหมคะ
หมูไม่กินไง ตกใจอะไร แค่นี้ทำมาเป็นขวัญอ่อนนะ ไปเก็บให้เรียบร้อยเลยนะ ฮัลโหลครับหัวหน้า อ๋อ ได้ครับ เอ่อ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมรีบแก้ให้นะครับ ครับครับครับ สวัสดีครับ โถ่เว้ย อะไรกันนักกันหนาเนี่ย เฮ้ยหงุดหงิดเว้ย
ทำกันได้ลงคอ น่าสงสารจังเลยครับ บีม เราจะช่วยคุณลูกหมูยังไงดี
อ๋อ รู้แล้ว
ลูกหมู อยู่นี่นี่เอง มาหาฉันเดี๋ยวนี้ อย่าให้ฉันต้องใช้ความรุนแรง
คุณคะ อย่าทำร้ายคุณลูกหมูเลยนะคะ ยังไงคุณสองคนก็เป็นแฟนกัน
ใช่ครับ อีกอย่างคุณก็เป็นตำรวจ คุณก็รู้นี่ครับว่าความรุนแรงเป็นสิ่งที่ไม่ดี คุณไม่ควรทำแบบนี้นะครับ
แล้วพวกแกมายุ่งอะไรด้วย นี่มันเรื่องของผัวเมีย คนอื่นไม่เกี่ยว
แต่ทำแบบนี้มันผิดมากเลยนะครับ คุณโดนจับได้เลยนะ
ฉันมีตำแหน่งใหญ่โต มีอำนาจมากพอที่จะทำให้ตัวเองไม่โดนจับ ดูไว้ด้วย
สงสารตำรวจที่เขาตั้งใจทำตามหน้าที่นะคะ ที่เขาต้องมีเพื่อนร่วมอาชีพแบบคุณ
แล้วไง ฉันไม่แคร์อยู่แล้ว แค่ฉันเอาเงินมาล่อผู้นั้นก็ยอมหมดแล้ว
หรอครับ งั้นคุณก็เตรียมเงินไว้ประกันตัวเองได้เลย เพราะผมแจ้งความจับคุณเรียบร้อยแล้ว
แกจะแจ้งความจับฉันได้ยังไง หลักฐานอะไรพวกแกก็ไม่มี ยังไงฉันก็รอด
คุณลืมไปแล้วเหรอครับ ว่าร้านของเรามีกล้องวงจรปิด
เมื่อกี้ที่คุณข่มขู่แฟนคุณ พูดจาโอ้อวดอำนาจทำให้อาชีพตำรวจต้องเสื่อมเสีย พวกฉันส่งคลิปไปให้ตำรวจทั้งหมดแล้วนะคะ
แล้วเขาก็กำลังเดินทางมาที่นี่ด้วยครับ
ฉันขอโทษฉันฉันขอโอกาสนะฉันฉันไม่อยากถูกจับเข้าคุก ลูกหมู คุณเป็นแฟนผม คุณช่วยผมด้วยนะ ผมขอโทษ
ไม่ค่ะ คุณทำไม่ดีกับฉัน ฉันจะไม่ช่วยคุณ
ลูกหมู
นี่คุณ ฉันจะบอกอะไรให้นะคะ คุณไม่ควรเอาความรุนแรงไปใช้กับใครทั้งนั้น ไม่ว่าจะคนในครอบครัว หรือคนอื่นๆ เพราะความรุนแรงมันไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นหรอกค่ะ
ส่วนเรื่องที่คุณทำพฤติกรรมแย่ๆ ทำผิดในหน้าที่ก็เลิกซะนะ แล้วก็อย่าเหมารวมว่าคนอื่นเขามีพฤติกรรมแบบคุณ เพราะตำรวจดีๆ ที่เขาทำหน้าที่อย่างโปร่งใสก็มีอยู่เยอะ
โอ๊ยนี่อะไรเนี่ยปล่อยฉันนะ
จับไปเลยค่ะคุณตำรวจ
ขังลืมไปเลยนะครับ
ปล่อยฉันนะฉันไม่ได้ทำอะไรผิดลูกหมูเป็นพวกแกคนเดียวพวกแกทำให้ชีวิตฉันต้องพังแบบนี้ นี่โอ๊ยปล่อยฉันนะ
ฉันต้องขอบคุณคุณทั้งสองคนมากเลยนะคะ ที่ช่วยฉัน ถ้าไม่ได้พวกคุณ ป่านนี้ฉันคงทุกข์ทรมานไปอีกนาน
ไม่เป็นไรค่ะ ใครเห็นเขาก็ต้องช่วยอยู่แล้ว
ใช่ครับ คุณเดือดร้อนพวกเราจะไม่ช่วยได้ไงล่ะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอก จะปล่อยให้เธอเดินผ่านไปฉันคงจะทำไม่ได้หรอก เพราะเธอน่ารักขนาดนั้น เหมือนเจ้าชายที่ออกมาจากความฝัน อยากเข้าไปทักอยาก